สวัสดีเด้อจ้าพ่อพี่น้อง ออมสินเองนะจ้า จากเมืองดันดี ประเทศสกอตแลนด์เนาะจ้าเนาะ วันนี้ออมสินมาทำอะไรเนาะจ้า พอดีนะคะ วันศุกร์นะคะ ได้เศษอาหารนะคะ มาจากโรงงานจ้า ก็เลยมาทำเป็นปุ๋ยหมักเนาะจ้าเนาะ อยู่ที่สวนเฮานี่แหละจ้าพ่อพี่น้อง สิ่งแรกที่ต้องใส่ไปนะคะ ก็จะเป็นขี้ม้าค่ะ ทุกคนค่ะ ใส่ไปก่อนเนาะจ้า แล้วก็ใส่เศษอาหารลงไป แล้วตามด้วยนะคะ ปุ๋ยขี้ม้าค่ะ ทุกคนค่ะ แล้วเราก็รดน้ำ ส่วนตัวถังนี่นะคะ ก็จะเป็นดินนะคะ ที่เฮาปรุงไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานต่อไปนะคะ ก็เลยเก็บไว้นะคะ ทุกคนค่ะ เฮ็ดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสักนิดนึง หลังจากที่เก็บดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินมาทำอะไรเวาะๆเวียนๆอยู่ในดงกุหลาบเนาะค่ะ พอดีนะคะ ใบนะคะ มันเป็น เคยเป็นโรครานะคะ ทุกคนค่ะ มันเป็นแบบดำๆนะคะ ออมสินจะต้องเอาออกไปให้มันหมดนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บเด็ดแบบนี้กันไปเลยนะคะ ก็ต้องดูแลนางนิดนึง เก็บไปเก็บมาก็สิหมดต้นแล้วจ้ะพ่อพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเขาก็ป่งมาใหม่นะคะ แล้วดอก ใบนะคะ จะงามขึ้นค่ะ อันใดที่เสียนะคะ เฮาก็ต้องฟ้าวเอาออกไปจ้ะพ่อพี่น้อง นี่ค่ะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ออมสินก็พาทุกคนนะคะ มาในอุโมงค์ผักนะคะ ที่ปลูกมะระไว้นะคะ สังเกตบ่คะ คลิปนะคะกับรูปภาพมันอาจจะบ่ตรงกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เขาก็เพิ่งกะอันเจริญเติบโต เขาเพิ่งเจริญเติบโตนะคะพ่อพี่น้อง บางรูปภาพนะคะ ออมสินเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งก็คือเขาใหญ่ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือโหระพานะคะ ซึ่งเขากำลังใหญ่ ช่วงที่ออมสินถ่ายคลิปนะคะ จะเป็นช่วงเดือนมิถุนาอยู่นะคะ เนี่ยจ้ะ เนี่ยกำลังใหญ่กำลังเติบโตนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้หญ้าก็เต็มนะคะ เพราะว่าออมสินนะคะบ่ค่อยได้มีเวลานะ แต่ที่เห็นอยู่นี่คือถอนหญ้าออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์นี้นะคะ ก็จะลุยถางหญ้าออกไปอีกค่ะ พ่อพี่น้องเอ้ย กิจวัตรประจำวันของข้อย เมื่อกี้เป็นโหระพาบ่ค่ะ มาเบิ่งผักอีตู่ค่ะ ทุกคนค่ะ การเจริญเติบโตถือว่า ข้อยบ่อยากสิเว้าเลย ทุกคนเลยเห็นภาพ ภาพมันฟ้องเนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้หลังจากที่เฮ็ดอิหยังก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ พาทุกคนนะคะมาเคลียร์บริเวณนี้ค่ะ ที่ออมสินเคยถ่ายรูปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะจ้ะ ตรงนี้ดินจะเยอะมากนะคะพ่อพี่น้อง แต่ถามว่าเคลียร์มื้อนี้เสร็จบ่ บ่เสร็จดอกค่ะ เนี่ยค่ะ ก็สิเฮ็ดได้เท่าที่เฮ็ดได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็บ่ได้ว่าเร่งรีบอิหยังปานใดนะคะ ทุกคน ตาหมูนางก็ยืนหอบแฮกๆแล้วค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เฮาบ่ได้ เว้าง่ายๆ พ่อพี่น้อง บ่ได้เคลียร์มา 3 ปีแล้ว เพราะว่าออมสินเช่าสวนมา 3 ปี ตรงเนี้ยก็คือปล่อยให้รกตลอดนะคะ บ่ได้จัดเก็บอิหยังมันเสร็จเรียบร้อย ปีนี้ก็เลยตัดสินใจนะคะ เอาออกไปมันหมดค่ะ แล้วใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับนั่งเล่นค่ะ แล้วก็ปลูกดอก บ่แม่นไฮเดรนเยียนะ เป็นปลูกไฮยาซินธ์นะคะ ปลูกดอกไฮยาซินธ์นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ปลูกดอกลิลลี่นะคะ ในลำดับถัดไปนะคะ แล้วก็เป็นหม่องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ เฮ็ดได้บ่พอคราวดอกค่ะ เมื่อยกันแล้วเนาะค่ะ ออมสินกับตาหมูนะคะ ก็สิกลับบ้าน ก็เลยเอาแวะไปเบิ่งสตรอเบอรี่สักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเก็บเอาไปให้หลานเพิ่นนะคะ ที่ออมสินได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งของมื้อวานแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เก็บเสร็จเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปส่งให้หลานละค่ะ ทุกคนเอ้ย จั่งใดคลิปนี้นะคะ ออมสินขอฝากทุกคนไว้ส่ำนี้นะคะ จั่งใดถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับออมสินกับตาหมูนำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายจ้า